อ๋อจอห์นเดียร์นี่ผมชอบมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วครับผม
ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
ก็เร็วแรงดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอบ้านไร่นะคะ จังหวัดอุทัยธานีวันนี้บริษัท CLM เทคโนโลยีนะคะ ผู้แทนจัดจำหน่ายรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ค่ะ แล้วก็จะมีบริษัทนะคะ KK กลการบ้านโป่งนะคะ เป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงของรถแทรกเตอร์ แล้วก็จะมีเงินชัยโยนะคะ สินเชื่อของเราค่ะ วันนี้เราจะมีการทดสอบทดลองไถนะคะรถ 5050E นะคะ แล้วก็มีการจัดโชว์รถ 3028EN ของเรานะคะจอห์นเดียร์ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราก็ไปชมบรรยากาศงานนะคะ การทดลองไถแล้วก็จะไปฟังจากผู้ใช้รถแทรกเตอร์ของเราจริงนะคะ ที่ได้ทำการทดสอบแล้วว่ารู้สึกอย่างไรบ้างค่ะ เรามาฟังความรู้สึกของลูกค้าที่ได้ทดลองขับรถจอห์นเดียร์นะคะ 3028EN ของเราความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
ก็เร็วแรงดีครับ
ต่างจากยี่ห้ออื่นไหมที่เคยลองขับมา
ต่างครับมันก็เร็วกว่าแรงกว่า
แรงกว่า
ครับ
ถ้ามีโอกาสจะเลือกใช้จอห์นเดียร์ไหมคะ
ใช่ครับ
แน่นอน
แน่นอนครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับพี่อะไรครับผม
เต่าครับผม
พี่เต๋านะครับ
ครับ
พี่เต๋านี่เป็นเจ้าของรถคันนี้เลยนะครับผม 5050e ฮะ
ใช่ครับผม ครับผม
ทำไมตัดสินใจซื้อตัวนี้ไปครับ
อ๋อจอห์นเดียร์นี่ผมชอบมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วครับผม
ครับผม
ก็พอดีมีโอกาสก็เลยลองซื้อมาทดลองไถดูครับ
ครับ แล้วซื้อไปไถแล้วใช้งานเป็นไงบ้างครับผม
ผมว่าแรงบิดนี่ถือว่าดีเลยครับผมแรงบิดมาตามตลอดเลยครับ
ตามที่เราใจ
ใช่ครับ
ได้เลย
ใช่ครับ
ครับผมครับก็ขอบคุณพี่เต๋ามากครับผม
ครับขอบคุณมากครับผม
สวัสดีค่ะฝนเงินชัยโยนะคะ วันนี้นะคะมาอยู่กับบูธจอห์นเดียร์นะคะ แล้วก็เงินชัยโยนะคะ อยู่ในเขตพื้นที่ของจังหวัดอุทัยธานีนะคะอำเภอบ้านไร่นะคะ วันนี้นะคะเงินชัยโยและก็จอห์นเดียร์นะคะ ได้มาจัดบูธร่วมกันนะคะ ตอนนี้นะคะเงินชัยโยนะคะ มีโปรโมชั่นนะคะ ไม่เช็คไม่ค้ำไม่โอนนะคะ แล้วก็ไม่ต้องผ่อน2งวดแรกนะคะ ฝากเงินชัยโยด้วยนะคะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับงานทดลองไถในวันนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนหรือว่าเกษตรกรท่านไหนนะคะ สนใจรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ของเรานะคะ สามารถติดต่อได้ทางแฟนเพจ Facebook CLM เทคโนโลยีค่ะ แล้วก็ติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์ท้ายคลิปได้เลยนะคะ ฝากติดตามงานนะคะ การจัดออกบูธทดลองไถของบริษัทเราด้วยค่ะ